สิทธิประโยชน์ของข้าราชการหลังออกจากราชการขึ้นอยู่กับว่าข้าราชการผู้นั้นเลือกรับบำนาญหรือบำเหน็จ โดยหลักแล้วว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ เงินบำนาญรายเดือนหรือเงินบำเหน็จก้อนเดียว เงินบำเหน็จดำรงชีพสำหรับผู้เลือกรับบำนาญ เงินบำเหน็จตกทอดสำหรับทายาท สิทธิการรักษาพยาบาล สิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร และเงินช่วยพิเศษ กรณีถึงแก่กรรม การเลือกรับบำนาญหรือบำเหน็จเงินบำนาญ ข้าราชการที่มีเวลาราชการ 25 ปีขึ้นไป สามารถเลือกรับบำนาญ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญรายเดือนตลอดชีพและสิทธิประโยชน์อื่นๆที่เกี่ยวข้องเงินบำเหน็จ ข้าราชการที่มีเวลาราชการ 10-25 ปี จะได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อน เท่านั้น หากรับราชการไม่ถึง 10 ปี จะไม่ได้รับทั้งบำเหน็จและบำนาญ รายละเอียดสิทธิประโยชน์ 1 เงินบำนาญรายเดือน คำนวณจากอายุราชการและเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย สูงสุดไม่เกิน 70% ของเงินเดือนเฉลี่ย 2. เงินบำเหน็จดำรงชีพ สำหรับผู้เลือกรับบำนาญจะได้รับเป็นก้อนโดยคำนวณจากเงินบำนาญคูณ 15 และสามารถขอรับได้เมื่ออายุ 60 65 และ 70 ปี ตามเงื่อนไขที่กำหนด 3. เงินบำเหน็จตกทอดสำหรับทายาทตามกฎหมาย บิดา มารดา คู่สมรสบุตร หรือผู้ที่ข้าราชการแสดงเจตนาไว้ เมื่อผู้รับบำนาญเสียชีวิตคำนวณจากเงินบำนาญคูณ 30 หักลบด้วยเงินบำเหน็จดำรงชีพที่เคยได้รับ 4. สิทธิการรักษาพยาบาล ผู้รับบำนาญเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตลอดชีวิต รวมถึงคู่สมรสบิดามารดา และบุตรในบางกรณี
5.
สิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร ข้าราชการบำนาญมีสิทธิได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร เบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้จนถึงอายุ 25 ปี บริบูรณ์ ศึกษาไม่ต่ำกว่าอนุปริญญา 6. เงินช่วยพิเศษ กรณีข้าราชการบำนาญเสียชีวิตทายาทจะได้รับเงินช่วยพิเศษจำนวน 3 เท่าของเงินบำนาญรวมเงินช่วยค่าครองชีพ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ตามนี้เลยครับ